TikTok Shop ครีเอเตอร์ รายได้สะสมเกิน สามพันห้าร้อย ระวังถอนไม่ได้ทุกบัญชี สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ตรงนี้มีเมนูอะไรก็ฝากแล้วก็ติดตามช่องนายตุ๊กนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เท่าที่ผมได้ข้อมูลมาจากระบบของ TikTok เนี่ย เขาจะเขียนว่ารายได้สะสม คำว่ารายได้สะสม อ่ะ เดี๋ยวตามข้อมูลนี้นะ อ่ะ จากข้อมูลที่ผมมาขึ้นให้ข้างบนตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นคำว่ารายได้สะสม คำว่าสะสมก็คือรวมไปเลย หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย รวมไปถึง สามพันห้าร้อย เมื่อถึง สามพันห้าร้อย เมื่อไหร่เนี่ย แปลว่าเราจะไม่สามารถนะครับที่จะถอนเงินออกได้ ต้องยืนยันตัวตนด้วยการใส่บัตรประชาชน นั่นแปลว่าถ้าวันนี้บัญชีที่สองของคุณนะครับ ยังมีรายได้สะสมไม่เกิน ก็อาจจะสามารถที่จะถอนเงินได้ หรืออาจจะไม่สามารถถอนเงินได้ เพราะว่าบัญชีที่หนึ่งคุณยืนยันตัวตัวตนไปแล้วไง ระบบเนี่ยหรือว่า เอ ไอ เนี่ยมันก็จะตรวจสอบว่า เอ่อบัญชีนี้เคยยืนยันตัวตนไปแล้วนะ เอ่อทำไมมีการถอนเงินจากบัญชีที่สองที่สามที่สี่อีก อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของอัลกอริทึมละต่อไป แต่ประเด็นต่อมาคือ อันนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญตรงที่ว่า ถ้าวันนี้คุณทำบัญชีสองของคุณเนี่ย แล้วมีรายได้สะสมถึง สามพันห้าร้อย บาท คุณจะต้องทำการยืนยันตัวตนไง ยืนยันตัวตนไง ประเด็นคือ แล้วจะเอาเอาอะไรมายืนยันตัวตน เพราะบัญชีที่หนึ่งของคุณยืนยันด้วยบัตรประชาชนไปแล้ว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะยืนยันตัวตนไม่ได้ เท่ากับวันนี้บัญชีที่สอง บัญชีที่สาม บัญชีที่สี่ ของคุณถ้ารายได้สะสมเกิน สามพันห้าร้อย เมื่อไหร่ คุณไม่มีโอกาสได้ถอนเงินแล้ว ใช่ไหมครับ แล้วผมถามย้อนกลับมาว่า แล้วคุณจะไปสร้างบัญชีที่สอง บัญชีที่สาม บัญชีที่สี่ทำไม ในเมื่อทำไปแล้วมันไม่ได้เงิน มันถอนเงินไม่ได้นะครับ เพราะเขาใช้คำว่ารายได้สะสม อ่านให้เข้าใจ รายได้สะสมเกินนะครับ เออเพราะถ้าคุณถ้าหลายๆคนที่เคยทำแพลตฟอร์มอื่นมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องส้มหรือน้ำเงินเนี่ย เขาจะให้คุณสมัครยืนยันตัวตนเปิดร้านค้าเนี่ยได้แค่หนึ่งบัญชีนะครับ หนึ่งบัตรประชาชนเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็จะใช้หลักเกณฑ์และก็หลักการเดียวกันหมด เพราะมันเป็นหลักสากลนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะถูกควบคุมเรื่องทำไมถึงต้องยืนยันตัวตน เพราะว่ามันมีเรื่องของการยืนยันภาษี ตัวตัวเราเองเนี่ยต้องเสียภาษี TikTok เองเขาก็ต้องเสียภาษีเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีเอกสารพวกนี้ครับไปยื่นกับกับทางระบบราชการของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นผมแนะนำแบบนี้ว่าใครที่มีรายได้อ่ามีบัญชีหลายๆบัญชี หยุดทำบัญชีอื่นก่อนครับ แล้วมาโฟกัสบัญชีหลักหนึ่งบัญชีเท่านั้นก่อน แล้วลองดูว่าหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยฟรีใช่ไหมครับ ไม่งั้นถอนเงินไม่ได้อะผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนตอนนี้รายได้ของแต่ละบัญชีในในในหน้า TikTok อ่ะ มัน มันเกิน สามพันห้าร้อย ไปแล้ว มันเกิน สามพันห้าร้อย ไปแล้วครับ เพราะว่าระบบคำว่าสะสมอย่าลืมนะสะสมคือรวมจนถึงอ่ะ นะครับถึงเมื่อไหร่เข้าเกณฑ์ต้องยืนยันนะครับยังไม่ถึงยังไม่ต้องยืนยันใช่ไหมครับแต่พอถึงเมื่อไหร่ต้องยืนยันนั่นแปลว่าเมื่อไหร่ที่สะสมถึงแล้ว บัญชีทุกบัญชีต้องยืนยันหมด ไม่ใช่ว่าวันนี้มีแค่พันห้าถอนได้ไม่ใช่ครับเพราะสะสมเกินแล้วคุณต้องยืนยันตัวตนแล้วครับ เข้าใจคำว่าสะสมก่อนนะ หลายๆคนไม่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 มีข้อมูลตรงนี้ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะเป็นข้อมูลที่มีจะในอนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่ตอนนี้เรามีข้อมูลตรงนี้มาจาก TikTok เพราะฉะนั้นเราก็ เราก็นะครับเราก็อ้างอิงตามนี้ไปก่อนส่วนในอนาคตมันจะสามารถถอนได้ก็ค่อยว่ากันค่อยปรับเปลี่ยนกันแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำกับเพื่อนๆคือหยุดทำหลายบัญชีก่อนโฟกัสหนึ่งบัญชีก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวถอนเงินไม่ได้เลยทุกทุกทุกบัญชีที่คุณทำเสียเวลาครับ แล้วก็เสียฐาน เอฟ ซี ด้วยตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ไอ้ลูกค้าบัญชีที่สองบัญชีที่สามบัญชีที่สี่เนี่ยมันมามาซื้อสินค้าในร้านค้าของบัญชีที่หนึ่ง นั่นคือวิธีการการแก้และจะทำยังไงให้ไอ้ร้านค้าที่ที่ที่สองลูกค้าที่สองสามสี่เนี่ยมาซื้อมามาอยู่ที่ร้านค้าที่หนึ่งอย่างเดียว อันนี้คุณต้องเลิกแล้วครับไม่งั้นเนี่ย โอกาสมันก็จะเสียไปสิทธิ์ก็จะหายไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากตรงนี้ฝากนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อตัวของเพื่อนๆเอง เพื่อตัวของเพื่อนๆเองนะครับ เพราะว่ามันมีมันมีกูรูหลายๆท่านเนี่ยเขามาบอกว่าเออก็ก็ทำเปิดเปิดในหลายๆบัญชีใช่ไหมครับเขาบอกว่าเปิดหลายๆบัญชีแล้วเราก็เอ่อทำหลายๆบัญชีเอาแต่ผมเชื่อว่าเขาเขาอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็เขาอาจจะไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้นะครับว่าเขาเขียนว่ารายได้สะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเปิดหลายๆบัญชีแล้วก็คุณก็บอกว่าบางคนบอกว่าเปิดสักสิบบัญชีแล้วกันไปเปิดสิบบัญชีเปิดสิบบัญชีเนี่ยบัญชีที่หนึ่งก็ทำไม่ต้องให้ถึง สามพันห้าร้อย ใช่ไหมครับบัญชีที่สองก็ต้องทำก็ทำไม่ให้ถึง สามพันห้าร้อย ครับบัญชีที่สี่ก็ทำให้ไม่ถึง สามพันห้าร้อย ครับประเด็นต่อมาคือ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าตรรกะหรือว่าอัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยเขาจะเขียนยังไงเขาจะตรวจสอบยังไงแต่เท่าที่ทราบข้อมูลจาก TikTok มาคือ คนที่สมัครใหม่สมัครเข้ามาใหม่เปิดบัญชีในหน้า TikTok เข้ามาใหม่คุณจะโดนตรวจสอบรายชื่อแน่นอน คือต้องดูต่อว่าวิธีสมัครแบบใหม่ของเขามันจะมีแบบไหนตรวจสอบรายชื่อไหมตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชนหรือเปล่าหรือว่าต้องยืนยันตัวตนเลยอ่าเห็นไหมครับถ้าต้องยืนยันตัวตนเลยนี่แหละประเด็นแหละ ก็ต้องไปรอดูต่อว่าแล้วคนที่จะทำนายหน้าเขาจะต้องทำยังไง เขาจะสมัครยังไงยืนยันตัวตนยังไงก็เดี๋ยวหลังวันที่สิบห้าเนี่ยเราคงจะได้เห็นกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย พยายามอย่าเพิ่งทำหลายบัญชีอย่างที่ผมบอกอย่าไปเชื่อหลายๆคนนะครับคือผมเองเนี่ยประสบการณ์จากการที่ผมทำ Affiliate ของ Shopee มาของ Lazada มาเนี่ย บอกเลยว่ามันมันเข้ามาเกณฑ์มันเป็นหลักเกณฑ์ของของการอ่าการเป็นมาตรฐานอยู่แล้วมันเป็นหลักสากลหนึ่งคนหนึ่งบัญชีมันเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ต่างหากสิ่งที่คุณต้องทำคือตอนนี้ใครทำ Affiliate ในในรูปแบบของแพลตฟอร์มอื่นไม่เป็น ใครทำ Shopee Affiliate ไม่เป็นใครทำ Lazada Affiliate ไม่เป็น มาเรียนครับ ใครอยากทำ Shopee Affiliate ตัวนี้ผมมีคอร์สสองเก้าเก้า นะครับสองเก้าเก้านะใครอยากเรียนมาเรียนนะครับทักลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือใครอยากทำ Lazada Affiliate ก็ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือนี่เลยนี่ TikTok Series ตรงนี้ครับก็จะเลือกซื้อจาก TikTok Series นี้ก็ได้แล้วคุณก็ไปทำคือคุณต้องขยายฐานหรือว่าคุณต้องเปิดหน้ากว้างของร้านค้าเพิ่มแล้วไม่ใช่จมจมปักอยู่แค่ ที่เดียวจุดเดียวร้านค้าเดียวคุณต้องไปขยายอาณาจักรหรือว่าอาณาเขตของคุณได้แล้วครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนทำทำคลิปเนี่ยคุณไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะทำคลิปแล้วคุณแค่เอามาลงในในแค่ TikTok อย่างเดียวแต่คุณยังเอาไปลงในยังสื่อโซเชียลต่างๆได้คุณสามารถต่อยอดธุรกิจได้เพียงแต่ว่าวันนี้ทุกคนไม่รู้เองเพราะฉะนั้นวันนี้การทำ Affiliate Marketing นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันจะแข่งขันกันหนักมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะทั้งพี่ TikTok ของเราทั้งพี่ส้มของเราของแล้วก็พี่น้ำเงินของเราเนี่ย เขารวมมาเขาเขากลับมาสู่โหมดอะไรครับมาตรฐานแล้วเมื่อกลับมาเข้าสู่โหมดมาตรฐานเขาจะเริ่มมีการแข่งขันกันแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยอย่างพี่ส้มเองเนี่ยก็มีโซเชียลมีเดียเป็นของตนเอง เห็นไหมครับเขามีโซเชียลเป็นของตนเองเมื่อพี่ส้มเขามีโซเชียลเป็นของตนเองพี่ส้มก็เปิดหน้าแข่งกับพี่ติ๊กของเราเต็มที่เลย เห็นไหมครับใครไม่รู้ว่าพี่ส้มเขามีโซเชียลก็ต้องรู้นะครับก็ต้องรู้เห็นไหมตอนนี้หลายๆคนเขาเปิดหน้ากว้างพร้อมลุยแล้วแต่ประเด็นคือพวกเรายังยังมัวแต่พะวงว่าเฮ้ยบัญชีสองบัญชีสามที่จะทำยังไงไม่ต้องทำยังไงครับเพราะ จากเท่าที่ดูข้อมูลแล้วโอกาสที่เราจะถอนเงินบัญชีที่สองบัญชีที่สามบัญชีที่สี่เนี่ยอาจจะไม่มีแล้ว ต้องเลือกโฟกัสบัญชีเดียวเท่านั้นแล้วก็อย่าไปมองว่าเฮ้ยทำไม่ต้องถึงวันหนึ่งไม่ต้องถึง สามพันห้าร้อย ก็ได้ไม่ใช่เพราะคำว่าสะสมครับคอมมิชชั่นสะสมรวม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอมันมันใช้คำว่ายอดคอมมิชชั่นสะสมรวม ต้องต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่าไม่รู้จะสะสมยังไง ต้องรอหลังวันที่สิบห้าอีกทีโอเคไหมเพราะฉะนั้นฝากครับใครยังทำอะไรไม่เป็น เรียนที่ TikTok Series ตรงนี้หรือจะมาเรียน Full Course ผมมี Full Course สอนทำ Affiliate Marketing แบบมืออาชีพเลยนะครับทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับนี่เลยตรงนี้คอร์สเรียนเบาๆนะครับตลอดชีพนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคไหมอ่ะฝากแชร์ด้วย